พ่อแม่ลําบากหรือเปล่ากลัวพวกเราจะโตมาจะเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาพ่อแม่ลําบากไหมพ่อแม่รักเราขนาดไหนเหลือบก็ไม่ให้ไต่ไล่ก็ไม่ให้ตอมไปไหนก็หัวยพุ่มไปไม่ลังเกียจเลยจะขี่รถเยี่ยวรถ พ่อแม่ไม่เคยรังเกียจเราเลยรักเรามากพ่อแม่รักลูกรักเดือนท็น้งว่าท้องฟ้าเนี่ยขาดดาวขาดเดือนไม่ได้จริงไหมพ่อแม่ก็เหมือนกันนะั่นแหละขาดลูกไม่ได้ดีก็ลูกไม่ดีก่็ลูกใครจะว่าลูกไม่ดีไม่ได้